สวัสดีครับ มารับรถนะครับ
ครับ หลาน
อ๋อครับ อ่าสวัสดีครับ ทักทายด้วยครับ
กินขนมอยู่
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายด้วยครับอ่าวันนี้มารับรถนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
เจอกันอีกแล้ว
อ่าครับ ยินดีอย่างยิ่งครับผม เตรียมรถมาให้เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้คันก่อนหน้านี้คุณเจขับเองหรือว่าให้ลูกน้องขับ ตอนนี้ไม่ได้ขับ
ตอนนี้ไม่ได้ขับแล้วพี่
ตอนนี้ไม่ได้ขับเนาะเป็นเท่าแก่บริหารอย่างเดียวแล้ว
ครับผม
โอ้สบายนะนี่นี่ เอ่อ เรื่องของการใช้รถอะไรก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากยกเว้นมันมี
ครับผม
option เพิ่มเติมนิดหน่อย
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราเช็ครถก่อนนะครับ โอเค
เรากับผัดเก่า
ผมว่า
เลย
ผมยังสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ห้าเมตรครึ่งเหมือนเดิม
เวลามันใส่หัวเครื่องใน
เขา
ฮะ
ตะกร้ามันหลุดมัน คันเก่ามันมันมันเล็กเกินไปพี่มันมันจะต้องดันไป
ละ
มันไม่พอดี
หน่อยนึงแต่ก็เลย
อ๋อ
อยาก
คือเราไม่ได้แขวนเต็มถูกไหม
ใช่พี่
ส่วนที่เหลือเราไว้ใส่อย่างอื่นด้วยอ๋อครับเออผมยังสงสัยว่าถ้าใส่เต็มมันน้ำหนักมันจะเกินไหมเนาะใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ ถ้าใส่เต็มก็ไม่น่าเกินนะพี่
เกินไหม ไม่น่าเกินเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นหมูหมูเต็มวัยเลยป่ะครับเนี่ย แบบหมูโตเต็มวัยแบบ
ประมาณร้อยร้อยสิบโลอ่ะพี่ประมาณ
ร้อยสิบโลก็คือก็คือไซส์ที่เขาขายทั่วไปตามตลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋ออ๋อ
ครับผม ใช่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 
อ๋อ แล้วม่านนี้เวลาเวลาเขาเขาเขาเอาราวหมูลงมันจะเกะกะไหมเนี่ย
พอดีถ้าตรวจสภาพรถเสร็จก็ปลดลงพี่ใช่ครับ
เอาออก อ๋อ
มันจะต้องไปตรวจสภาพที่ อาร์ ที ซี ขอนแก่นด้วยพี่
ที่ขอนแก่นศูนย์กระจายสินค้าอ๋อครับ
ใช่
โอเค แล้วทางขนส่งเขาบรรจุรถให้เราเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวเขาจะโทรแจ้งมาพี่ว่างั้นครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ วัน
ประตูหนาแน่นแข็งแรงดีพี่
เนาะ
ครับผม
ตัวกรเขาว่าเป็นแบบใหม่
ครับ
แต่ตู้อู่เบิ้มเขาก็ทำมานานแล้วครับไว้ใจได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ ถ่ายรูปกันนะครับข้างหน้า ถ่ายรูปรับรถกัน ครับ ยิ้มหวานๆหน่อย
ยิ้มเลย
<laughs> อ่าเดี๋ยวดูกล้องนี้นะครับกล้องหลักนะครับ อ่าหนูถ่ายรูปด้วย
มาด้วยครับแม่
แล้วนะคะ
เดี๋ยวขออีกรูปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายด้วยกันครับพี่ใหญ่เชิญครับอ่ะโอมา
ใช่ไหม เอาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งลูก
ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
โอเข้ามาโอเข้ามา
เรียนเรียนในก็ได้เป็นน่าจะ
อ่า
ไม่เป็นไรครับนี่
โอเค
นี่
ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ขอบคุณนราทิพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะ ก็ในนามคิงยนต์นะคะ ขอขอบคุณคุณนราทิพย์และครอบครัวเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่ให้คิงยนต์ได้รับใช้และบริการเนาะ ออกรถคันนี้ไปก็ขอให้ประสบแต่โชคดีนะคะ
อัดต่อไป
ครับ
ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ
เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่าคล้องพวงมาลัยก่อนนะครับ
หืม อ่า
อ่ามาลูกมา อ่าขึ้นมาค่ะ มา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 ลุง อ่ามาเลยขึ้นเลย ไหนอยากขึ้นแล้วหนีทำไมมาเร็ว อืม
ครับครับ
ถึงถึงเลิกก็บีบแต่แล้วก็ออกเลยนะตามเวลาเก้าโมงเก้านาทีเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
สตาร์ทเครื่องบีบแต่ออกเลยครับ
จำมั่มขึ้นนะเรา
โอ้เพิ่มมาต่อสวยนะพี่
เบิ้มนะ
สวยสวยสวยครับ
นะครับโอเค เพราะว่ามันมีไม่กี่อู่ครับที่ดังๆอะทำตู้เย็น
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวขอกล่าวขอบคุณแล้วก็สัมภาษณ์สักหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยว
เหน็บ
สัมภาษณ์อุ้มเลยไหม
ใครใคร พี่อุ้มพี่อุ้ม <laughs> คุณอุ้ม
ไอ้พี่นั้นสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวล็อบบี้ไว้ก่อนนะ <laughs> อ่ะพี่เจพี่เจ ไม่มีอะไรครับแป๊บเดียวสั้นๆเหน็บไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
อ่าเนี่ยต่อหน้ารถเดี๋ยวผม
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับครับผม
ขอบคุณมากนะครับคุณเจนราทิพย์นะครับวันนี้ก็ได้มาออกรถบรรทุกหกล้อกลาง
ครับ
FRR สองร้อยสิบ เป็นคันที่สองแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมคันแรกก็เป็นรุ่นนี้เหมือนกันใช่ไหมครับใช้
ใช่ใช่ครับสองร้อยสิบเหมือนกัน
อ่าแต่เป็นตู้เย็นเหมือนกันเนาะครับอันนั้นห้าเมตรครึ่งอันนี้มาออกเป็นหกเมตรครึ่ง
ใช่ครับ อ่า ครับผม
คุณเจวิ่งหมูผ่าซีก นะครับของของ
ใช่ใช่ครับ
ซี พี นะครับผม
ใช่
สัมภาษณ์หน่อยครับว่าใช้รถคันที่แล้วเป็นยังไงบ้าง FRR ของเราประสิทธิภาพ
ครับ ประสิทธิภาพการทำงานก็โอเคอยู่นะพี่ดีดีทุกอย่างเลยครับผม
ครับ เรทน้ำมันเป็นไงครับ
เรทน้ำมันก็
ได้จับบ้างไหมครับ
ก็ประหยัดอยู่นะพี่ครับ
ประหยัดอยู่เนาะประมาณกี่กิโลลิตรพอจะได้ได้ได้เคยจับไหม
ครับผม ไม่ไม่ได้จับเลยพี่
อ๋อไม่ไม่ได้จับเนาะ
ก็เพราะว่าขี่เองไงพี่
อ๋อครับครับครับ
ครับผม ครับ
แต่ก็แบบเหมือนกับมีการวิ่งเทียบกับอ่ายี่ห้ออื่นอะไรอย่างนี้
ครับ
ว่าเขาเราประหยัดกว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ครับผม
ได้ดีอยู่เนาะ
ใช่ครับใช้ใช้ใช้งานดีอยู่พี่
อ่าครับผม แล้วเรื่องของสมรรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างความนิ่มนวลอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สัมผัสได้ก็คือนิ่มนวลดีอยู่พี่ครับผม
ครับ
ครับเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็โอเคอยู่นะพี่
ครับการอ่า
ครับ
ขับขี่หรือว่าการนั่งโดยสารอ่าคนที่นั่งไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าเหนื่อยล้าหรือว่า เป็นยังไงบ้างครับ
ก็นิ่มนิ่มดีครับพี่
นิ่มดีเนาะ
เสียงรบกวนก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะพี่ก็
ครับไม่ค่อยกระแทกกระทันนะครับใช้แล้วมีความประทับใจดีไหมครับ
ครับผมครับ ประทับใจดีมากครับ
อ่าก็น่าจะต้องประทับใจนะเลยมาออกอีกคันหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับผมก็ยินดีที่ได้บริการคุณนราทิพย์เป็นคันที่สองนะครับก็
ครับครับ
ใช้รถ ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะขับเองหรือว่าลูกน้องขับก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทุกอย่างนะครับแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองถ้ามีคันต่อๆไปก็ยินดีรับใช้ต่อไปนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ พ่อขับเหรอครับ คุณเจขับเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ได้แล้ว
ได้แล้วแปดนาทีแล้วครับ standby ได้เลย
ครับ ครับ
พอขึ้นแต่พอเก้าค่อยดิ้นจ้ะ
อันนี้เลิกตอนเก้าโมงเก้านาที อันนี้ก็อีกประมาณหนึ่งนาทีครับ อ่าหันหน้ามาหน่อยครับถ่ายรูปนิดนึง หนึ่งสองสาม โอเค โอเค ปลอดภัยกิจการราบรื่นทุกประการครับ เดี๋ยวส่งลูกค้าก่อน มาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ขอบคุณครับ รวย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 ครับ อ่าพอ นะครับ เดินทางปลอดภัยครับ